เติมพลังใจและดูแลสุขภาพแบบเข้าใจง่ายกับ Saint Mary Podcast. Tune in to Saint Mary Podcast, where we make health simple, human, and full of heart.
เนื่องในวันเบาหวานโลกปีนี้นะคะ อยากชวนทุกคนมาทำความเข้าใจใหม่ว่าโรคเบาหวานไม่ได้มีแค่เรื่องของน้ำตาลค่ะ เวลาพูดถึงโรคเบาหวานหลายคนมักคิดถึงแค่น้ำตาลในเลือดสูง แต่ความจริงแล้วเบาหวานคือโรคที่ส่งผลต่อหลอดเลือดและอวัยวะหลายส่วนในร่างกายค่ะ ถ้าควบคุมน้ำตาลไม่ดีเป็นเวลานานจะเกิดภาวะแทรกซ้อน เช่น หัวใจและหลอดเลือด เสี่ยงหัวใจวายและอัมพาต ดวงตา เส้นเลือดในจอตาเสื่อม ทำให้มองเห็นไม่ชัดหรือตาบอดได้ เท้าและไตเกิดแผลเรื้อรัง หรือไตวายเรื้อรังได้ค่ะ เพราะเบาหวานไม่ได้มีแค่เรื่องของน้ำตาล กินข้าวหรือแป้งก็เป็นน้ำตาล กินน้ำตาลก็เป็นน้ำตาล การดูแลตัวเองจึงต้องครบ 3 เรื่องหลักคือ 1. ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วยการกินยาหรือฉีดอินซูลินตามแพทย์สั่ง 2. ควบคุมความดันโลหิตและไขมัน เพราะถ้าค่า 2 ตัวนี้สูงร่วมด้วย ก็จะยิ่งทำให้หลอดเลือดเสียหายเร็ว 3. ปรับพฤติกรรมชีวิต ทั้งอาหาร ออกกำลังกาย และพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งสำคัญคือตรวจสุขภาพเป็นประจำ เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนก่อนเกิดปัญหาค่ะ เบาหวานอาจอยู่กับเราไปตลอดชีวิต แต่ถ้าเรารู้จักดูแลตัวเองให้ถูกทาง ก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ มีความสุขได้เหมือนเดิมค่ะ วันเบาหวานโลกปีนี้ โรงพยาบาลเซนต์แมรี่ ขอเชิญทุกท่านมาตรวจสุขภาพ ตรวจระดับน้ำตาลในเลือด และรับคำปรึกษาจากทีมแพทย์พยาบาลของเรานะคะ เพราะการรู้เท่าทันเบาหวานคือจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี โรงพยาบาลเซนต์เมรี่ ดูแลด้วยหัวใจ ใส่ใจทุกความสุขของคุณค่ะ
ดูแลกายใส่ใจไปกับ Saint Mary Podcast เพราะเรารักท่าน